อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันที่มันจะเข้ามาพิเศษช่วงนี้เนาะก็ เดี๋ยวเข้าไปดูที่แพ็ครายวันกันเลยนะครับ โอเคหลีกหน้านี้เป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะ ใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำลงต่อสู้ก็เป็นเจ้าไดโนซูคัสนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปตีแล้วกัน เดี๋ยวเราตีแพ็คนี้ก่อนเลยมันก็จะมีอยู่แพ็คเดียวแหละ อ่ะแพ็คนี้นะครับ Witching Water นะของรางวัลก็เป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ โอเคสามรอบใช้ตัวครึ่งโอ้โหเจอกับนกด้วย ตัวที่สอง เอานี่แล้วก็ นี่เลยโอเคมารอบแรกน่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวเราก็สามารถชาร์จได้เนาะ โอเค ของเขา สองแต้มเจ้าดอนเจนสอง ไม่ตีนะ เราก็ขอชาร์จต่อเนื่องไปเลย เขาป้องกันหนึ่ง มีตอนนี้เป็นสามแต้มนะครับ แล้วจะตีไหมสามนี้อ๋อตีมาแค่หนึ่งนะ โอเค ถ้างั้นเราก็ได้ชาร์จต่อ ก็ ขอชาร์จสี่โจมตีสอง เข้าหนึ่ง โอเคครับโอ้โหเข้านิดเดียวเอง อ่ะตอนนี้เขาสี่แต้ม สี่แล้ว อ่ะยังตีมาแค่หนึ่งอีกนะ โอเค รอบนี้เราเกือบตุย งั้นเราก็ต่อไปเรื่อยเนาะก็ขอชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสอง โอเค โอ้โห ตอนนี้ห้าแต้ม ห้ามาเลยดิโอเคครับเขาตีมาห้านะ เราก็นอนไปเขาแต้มหมดเพสโต ก็ใส่ โอเคสองแต้มได้ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ป้องกัน สาม ชาร์จไป สองแต้มไปนอนซะเรียบร้อยคนแรก ตัวที่สองนะครับ มีสี่แต้ม ไม่ตีอีกอะ แล้วเราขอชาร์จสี่โจมตีที่เหลือ เข้าหนึ่ง โอเค ตอนนี้เขาหกนะก็น่าจะตีมาหกอะ โอเคครับเขาตีมาหกแล้วครับ เราก็นอนไป บาเกเฮอลงมา เราก็ จัดเลย โอ้ เราก็ต้องป้องกัน สามชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายตีมาเลยอย่าให้เสียเวลา อย่าให้ต้องคิดมาก โอ้โหแล้วไม่ตีด้วย งั้นเราก็ต้องป้องกัน ไว้ก่อน ห้าไปเลยแล้วกันไป โอเคเขาป้องกันสองเอาไปชาร์จสองกลายเป็นหกก็หวังว่าจะตีมาหกนะ ตีมาหกนะครับโอเคเขาเราแค่หนึ่งยังสบายสบายอยู่แค่ครึ่งหลอดไป จัดการ ห้าแต้มไปครับ ห้าแต้มไป นอนซะเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปรอบแรกนะตีสวนเจ้านกได้นะใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำตีสวนไป รับดินเอม่วงสามร้อยครับ ไปต่อรอบที่สอง ยังคงเป็นนกอยู่นะ เราก็เอาไดโนแล้วกัน แล้วก็ คูลา แล้วก็นี่ โอเค น่าจะไหวนะรอบนี้มา เออเราต้องป้องกันไว้ ก่อนขอป้องกันก่อน ของเขาสองแต้ม สองแล้ว ยังไม่ทำอะไรงั้นเราต้องชาร์จแล้วเนี่ย ชาร์จเลย ป้องกันหนึ่ง ตอนนี้อย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตีขอชาร์จอีกนิดนึง โอเค งั้นชาร์จสี่โจมตีหนึ่ง ไม่เข้าก็ไม่เป็นไร นะตอนนี้เขาห้าแต้มนะครับ ห้าแล้ว ยังไม่ตีนะ โอเคแล้วก็ขอชาร์จสี่โจมตีสี่ เข้าแต้มเดียวเอง เขาเก็บไปชาร์จสองกลายเป็นหกก็น่าจะตีมาหกนะ โอเคครับเขาตีมาหกนะครับเราก็นอนไม่มีปัญหาคูลา ต้องใส่เลย ใส่ แล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สอง อย่าให้ต้องคิดมากตีมาสี่มาไม่ต้องคิดมากโอ้โหเนี่ยไม่ตี อ่า แล้วขอชาร์จสี่โจมตีสามไป เข้าหนึ่ง อือหือ มา มีหกอีกแล้วก็น่าจะตีมาหกอีกแหละ โอเคครับเขาตีมาหกเราก็ นอนแล้ว เอาไปตัวสุดท้าย ต้องจัดเขาสองตัวนะตัวแรกก่อน อือหือ ต้องสามป้องกันก็ต้อง ต้องสามเลยอ่ะ แล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะ ตัวสุดท้าย มีสี่ โอ้โหเอาอีกแล้วไม่ตีอีกแล้ว เรา ป้องกันนะ ห้าแต้มเหมือนเดิมชาร์จ โอเคเขาป้องกันสองเอาไปชาร์จสองกลายเป็น หก หก แล้วตี มาหกนะครับเข้าเราหนึ่ง โอเคยังไม่นอนคล้ายๆรอบเมื่อกี้เลยนะตอนตีช่วงท้ายเนี่ย ใส่เลยครับห้าแต้มไป ไปนอน ได้ แล้วโอเคครับ ชนะไปนะครับในรอบที่สองของการตีแพ็ค Witching Water ดินเอม่วงสามร้อยครับ รอบสุดท้ายไป ก็ใช้ นี่ แล้วก็ ออตาโป ตัวสุดท้าย คาโปหรือดิปโป เอาดิปโปดีกว่าเนาะที่เหลือมันก็ไม่โอเคอะ หรือคาโปดี เอาดิปโปดีกว่าตีแรงกว่า นะ อ่ะมารอบสุดท้าย เราต้องป้องกันไว้ก่อน ของเขา สองแต้มจะ ตีไหม ตีมาแค่หนึ่ง โอเค งั้นเราก็ ป้องกันสองต่อ เขายังคงป้องกันหนึ่งมีสองแต้มนะครับ แล้วก็ตีมา ทำไมตีมาทีละหนึ่ง โอเค งั้นเราสละชีวิตแล้ว ขอชาร์จสามเลย เขาป้องกันหนึ่ง รอบนี้เขามีสามนะครับ แล้ว ตีมาแค่หนึ่งนะ โอเค เขาเหลือสอง เราก็ขอ ชาร์จต่อเนื่องไป ชาร์จสี่ โจมตีสาม เขาป้องกันสอง เข้าหนึ่งแต้ม รอบนี้เขามีสี่ อย่ากักได้ไหมอ่ะ ขอเถอะ โอ้โห ตีมาสอง แล้วเหลือสองนะ ออตาโปลงมา ก็ต้องจัด ตีเผื่อไปสองแต้มเลยนะ กลัวไปชาร์จจังเลย แล้วก็ต้องป้องกันเผื่อไว้ไป โอเค เขาเอามาป้องกันนะ เข้าสองแต้ม ตอนนี้เขา มีสี่ นกเพเล ตีกักเนาะ เอ่อ เปลี่ยนตัว แล้วก็ขอชาร์จหมด มีสี่ มันตีกักอะตีกักทีละสอง โอ้โห แล้วเหลือสอง อย่าเอาไปชาร์จนะ เดี๋ยวจะตีเผื่อสอง แต่อย่าเอาไปชาร์จนะ ใส่ไป ใส่ไป แล้วก็ ป้องกันแค่สองก็พอนะ เราชาร์จมั่งดิ ไป โอเค เข้ามาชาร์จ เอามาป้องกันนะ เข้าสามแต้ม อย่าเอาไปชาร์จ อย่าเอาไปชาร์จ ตัวสุดท้าย อย่ากักดี ตีมาให้หมด สี่แต้ม อ่ะ ตีมาสาม โอเค ได้อยู่ เหลือแต้มเดียวนะ เรามีห้าผลต่างสี่ อ่ะ ได้ ก็จัดเลยครับ ห้าแต้ม แหม รอบนี้ เจ้าเล่ห์จังเลย ตีกักกักเนี่ย ไป สี่แต้ม ไปนอนซะ เรียบร้อยครับ ชนะไปทั้งสามรอบนะครับ ของการตีแพ็ค Witching Water นะครับ ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ เจอกับนก เปิดซองกันเลย จะได้ อื้อหือ เจ้าคูลานะครับ โอเค ตัวระดับแรเลยนะ แต้ม เจ ดับเบิลยู สามร้อยยี่สิบห้า โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับการตีแพ็ค Witching Water นะครับ ใช้ ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำไปสู้กับ เอ ไอ ที่เป็นตัวนกนะ ก็ค่อนข้างจะตึงพอสมควร เอ ไอ มีการเจ้าเล่ห์นิดหน่อยนะครับ ตีแบบกักๆนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ